หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Suzuki XL7 รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ ไปดูแมนยูกับพวกเรา 2 คู่เต็มอิ่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดวลสเปอร์และนิวคาสเซิลเดือนตุลาคมนี้ทัวร์สนามแบบเต็มอิ่มจุใจ สอบถามรายละเอียดได้ที่ไลน์ในภาพ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ผลการแข่งขันในเกมแดงเดือดทำให้พลพรรคผีแดงยังคงอบอวลไปด้วยความสุข ส่งผลให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายครับ ทั้งความมั่นใจ แรงกระหายและพลังบวกของแฟนบอล แม้จะเป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลเท่านั้น แต่นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา หวังว่าทีมจะรักษาความสม่ำเสมอต่อไป เส้นทางยังอีกยาวไกลครับ ให้กำลังใจทีมที่พวกเรารักไปด้วยกัน เนื้อหาวันนี้เริ่มที่ราเฟล วารานพูดถึงการมาของคาเซมิโร่เพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันตอนอยู่เรอัลมาดริดบอกว่าตนตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ผนึกกำลังกันอีกครั้ง ทุกคนรู้ดีว่าเขามีคุณภาพมากแค่ไหน คาเซมิโร่จะช่วยสร้าง balance ให้กับทีม เขาอยากเล่นในพรีเมียร์ลีก เขาต้องการความท้าทายใหม่ ไม่ต่างจากผมเอง เราได้คุยกันเยอะมากๆ แม้จะได้แลกเปลี่ยนกัน แต่การตัดสินใจที่เกิดขึ้นมาจากตัวคาเซมิโร่เอง บทสัมภาษณ์หลังเกมแดงเดือดของเอริก เทนฮากกับประเด็นที่น่าสนใจครับ ความสามัคคีที่เกิดขึ้นในทีมมีการตั้งกฎขึ้นมา นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราแสดงให้เห็นถึงการเล่นร่วมกัน รวมถึงตำแหน่งกองหลังด้วย เราเตรียมทีมในแบบที่แตกต่างออกไปตามสถานการณ์ เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมกับชัยชนะ แต่ก็มีจุดที่ต้องพัฒนาต่อ แผนเกมรับทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ รวมถึงดาบิดเดคาด้วย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการเห็นในสนาม เทนฮากบอกว่าทีมเพิ่งเริ่มต้น เราต้องมีทัศนคติใหม่ๆ นักเตะแสดงให้เห็นแล้ว ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ คิดว่าเราน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้อีก เพราะเรามีนักเตะที่มีคุณภาพ ผมบอกลูกทีมว่าเราต้องลงมือทำในสนามไม่ใช่แค่พูด ลงไปสู้อย่างกล้าหาญเราต้อง pressing บ้าง แม้จะไม่ตลอดเพื่อ save พลังงานเอาไว้ มีความสุขมากๆที่แรดฟอร์ดกับซานโชยิงได้ แรชชี่เป็นนักเตะที่มีคุณภาพ เราต้องช่วยให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกต้อง เทนฮากพูดถึงการเลือก 11 ตัวจริงว่าเป็นไปตามหน้างานแต่ละเกม ว่าเจอทีมแบบไหน เพื่อให้ส่งผลต่อรูปเกมอย่างดีที่สุด บางทีเกมพบเซาแธมป์ตันวันเสาร์อาจจะแตกต่างออกไป ยูไนเต็ดมีแฟนบอลจำนวนมาก เราต้องพยายามทำผลงานให้ดี ทำทุกอย่างให้เต็มที่ นั่นคือความต้องการของผมและนักเตะเอง เรื่องทีมสปิริตหลังจบเกมนั้นลิซานโด มาร์ติเนส Man of the Match เกมดังกล่าว นอกจากจะได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลทั่วโลกแล้ว ยังได้รับการยกย่องจากเพื่อนๆพี่น้องภายในทีมด้วย ลบคำสบประมาทที่โดนดูถูกมาก่อนหน้านี้ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดครับ รวม 14 ช็อตโคตรเทพของมาร์ติเนสที่ทุกท่านเห็นแล้วต้องประทับใจ ทั้งการเข้าบอล การตามติดแบบกัดไม่ปล่อย ดุดันแม่นยำและว่องไว ช็อตที่ 1 ครับตามติดซาร่าต้นเกมพร้อมความดุดันเล็กน้อย ดวลดีอาร์สบ้างกัดไม่ปล่อยแถมไม่เสียลูกเตะมุม ช่วยซ้อนวารานแม้จะเข้าพรวดแต่ก็ผนึกกำลังหยุดมิลเนอร์ไว้ได้ จ่ายบอลจังหวะเดียวนำมาซึ่งประตู 1-0 บอกลูกยิงของซาร่าแบบหน่วยกล้าตายทุ่มทั้งตัว เคลียร์บอลจากเส้นช็อตผิดพลาดของบูโน่ตามสูงขึ้นมาแย่งบอลจากฟิมิโน่ไปดื้อๆบล็อกลูกยิงของเอเลียตแบบไม่กลัวเจ็บ ใช้ความเร็วดวลกับดีอาร์สก่อนสกัดทิ้งออกข้างไปได้ แกะ pressing เนียนๆทั้งที่เจอสถานการณ์คับขัน ตามประกบฟิมิโน่ไม่ให้ยิงจ่อๆ กล้าเสี่ยงเข้าบอลแรกก่อนเดคาจะช่วยเซฟอีกที และสุดท้ายครับบล็อกลูกยิงของฟาบิโอ คาร์วาโยจังหวะพอดีเป๊ะ กลายเป็นตะคริวขึ้นเพราะทุ่มเทสุดหัวใจ แต่ก็คุ้มค่าพาผีเก็บชัยคว้า Man of the Match ในเกมสำคัญ และนี่คือผลงานของลิซานโด มาร์ติเนสกองหลังที่เลือกยูไนเต็ดก่อนอาร์เซนอลและเป็นความหวังใหม่ของพวกเรา มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยว่าดีลยืมตัวเอริกบายี่ย้ายไปที่โอลิมปิกมักเซยนั้นเสร็จสิ้นแล้ว พี่เข้มจะอำลาเพื่อนๆที่แคริงตันในวันนี้ และจะบินไปที่มักเซยในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยดีลนี้มีออปชั่นซื้อขาดก็ต่อเมื่อมักเซยสามารถผ่านเข้าสู่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้า ขออวยพรและส่งกำลังใจให้เอริกบายี่ครับกองหลังสายบู๊ของพวกเรา ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผู้รักษาประตูมือ 2 คิกเกอร์สื่อเทียสอนจากเยอรมันเปิดเผยว่ายูไนเต็ดยื่นสัญญาส่วนตัวให้กับเควินทรัปผู้รักษาประตูแฟรงก์เฟิร์ตจำนวน 4 ปีเพื่อโน้มน้าวใจให้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ค่าตัวที่ต้นสังกัดตั้งไว้ประมาณ 7 ล้านยูโร โดยแทรปนั้นเคยอยู่กับทีมดังอย่างเปแอสเชช่วงปี 2015 ถึง 2019 ปัจจุบันอายุ 32 ปีครับเหลือสัญญาอีก 2 ปีกับทีม ซึ่งตำแหน่งผู้รักษาประตูอายุ 30 ต้นๆนั้นยังเล่นได้สบาย ไม่เหมือนกับผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ตำแหน่งที่ต้องใช้ร่างกายเยอะๆในการเข้าปะทะ ส่วนดิวตัวรุกนั้นโคดี้กักโปยังเป็นที่ต้องการของยูไนเต็ดแม้จะมีข่าวแรงกับแอนโทนีอยู่ด้วยสถานการณ์ของ PSV Eindhoven ต้นสังกัดนั้นกำลังมุ่งมั่นกับเกมนัดชี้ชะตาเข้ารอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดวลเรนเจอร์ในคืนนี้ คืนพุธต่อพฤหัส แต่ตามรายงานจากเนเธอร์แลนด์ระบุว่านักเตะสนใจย้ายร่วมทัพปีศาจแดง ไม่ว่าจะได้เล่น UCL หรือไม่ ซึ่งช่องว่างของราคายังเป็นเครื่องหมายคำถามว่ายูไนเต็ดจะยินดีจ่ายที่เท่าไหร่ครับ ลุดฟานนิสรอยกุนซือของทีมแดนกังหันยืนยันว่าต้องการเก็บกักโปไว้กับสโมสร ตอนนี้ทัศนคติของนักเตะยังดีเยี่ยมเหมือนเดิม มาถึงดีลที่สื่อคาดว่าน่าจะเป็นดีลต่อไปของยูไนเต็ดและเป็นสิ่งที่สโมสรโฟกัสอยู่ในเวลานี้ ลอรี่วิทเวลเทียร์หนึ่งเดียแอตเลติกเผยว่าแมนยูไนเต็ดจะอัพข้อเสนอใหม่เพื่อปิดดีลแอนโทนีให้ได้ก่อนตลาดปิดตัวลงครับ ข้อเสนอ 80 ล้านยูโรยังคงถูกปฏิเสธจากต้นสังกัดของนักเตะ และท่าทีของแข้งชาวบราซิลชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม โดยเฉพาะการไม่ได้ลงซ้อมกับอาแจกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่แมนยูไนเต็ดกำลังแข่งขันกับลิเวอร์พูล อาเมซอนซานโตสเอเย่นของแอนโทนีได้มีการโพสต์ภาพที่พวกเขานั่งดูเกมทางโทรทัศน์ พร้อมกับใส่รูปอีโมจิปีศาจแดงเข้าไปด้วย ข้อเสนอใหม่ที่หวังให้อาแจกตอบรับคือ 94 ล้านยูโรหรือประมาณ 79 ล้านปอนด์ครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าฝ่ายเจรจาของยูไนเต็ดจะกลับไปหาอาแจกพร้อมข้อเสนอใหม่อีกครั้ง ซึ่งตัวนักเตะแสดงออกชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม และตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับยูไนเต็ดได้แล้วณสถานการณ์ตอนนี้ทางลมมาดีอีกหนึ่งดีลครับ หลายๆท่านยังคงต้องการแบ็คขวาเหมือนกัน ต้องดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายตลาดหรือไม่กับดีลต่างๆ ติดตามไปพร้อมๆกับพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836